ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะฮะ จะเป็นศึกดวลประจำสัปดาห์นะฮะ ก็คือ ศึกดวลแรกของการรวมเซิร์ฟก็ว่าได้นะครับ ผมน่าจะเข้ารอบลึกแล้วนะ เพราะว่าผมเพิ่งมาทำโอเค รอบไหนเนี่ย รอบ 32 ทีมนะครับ เจอกับคุณ เจอ AVG จนท้อนะครับ เกมจะเริ่มในอีก1นาทีนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับ เอาละฮะ เกมจะเริ่มในอีก 7 วินาทีแล้วนะครับ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นยุงฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะฮะ จู่โจมพริบตามาเกียโลเกียโลผม damage อยู่ที่5,900,000นะครับ ทั้งเกียโลทั้งโกยสือผมแตกแล้วนะฮะ แล้วยุงผมได้สวนคืนบ้างนะครับ4,700,000นะ ร่างคนเขาติดไม่ยอดทอนแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกเตะราชันมา 5,500,000นะฮะ ติดไม่ย่อท้อนะครับด้วงเขา แล้วก็รัวหมัดทะเลลึกฝั่งเขามานะฮะ1,600,000ยุงผมก็ยังไม่แตกนะครับ เกือบตายอ่ะ แล้วก็คิวบิกพังทลายลดหลอดเลือดมา โอ้โห ยุงเขาแรงมากนะครับ ทั้งเกียร์โลทั้งโกเคสึผมแตกเลยอ่ะ แล้วฟินิกแมนผมก็ล้วงแถวหลังไปครับ damage อยู่ที่3ล้านนะฮะ ร่างคนกับราชาน่านฟ้าเขาตายแล้วนะ ด้วงไม่มีลูกไฟก็ตีธรรมดาไปครับ เข้าสู่ turn ที่2นะฮะ จู่โจมพริบตาจากยุงเข้ามาเดิม damage อยู่ที่3,700,000นะฮะ แล้วยุงผมก็ได้สวนคืนบ้างนะ เกียร์โลกิโลเขาตายนะครับ มาตามด้วยลูกเตะราชันจากโบลอส ดวงก็น่าจะไม่รอดแล้วนะฮะ เพราะว่าติดไม่ยอทอไปละ4ล้านโอเค ดวงเขาตายนะครับ แล้วก็รัวหมัดทะเลลึกฝั่งเขามาบ้างนะครับ damage อยู่ที่1ล้านนะฮะ ยุงไล่โจมตีมาอีก1,600,000โอเค ยุงผมก็ยังไม่ตายนะฮะ แล้วก็ฟินิกแมนผมได้สวนคืนบ้างนะครับ damage อยู่ที่1,700,000นะฮะ ยุงไล่โจมตีไป ด้วงต่อยธรรมดามา ยุงไล่โจมตีไปอีก เอาละฮะ เข้าสู่ turn ที่3นะครับ ด้วงผมแตกปะเนี่ย จู่โจมพริบตามาอีกฮะ5,100,000นะครับ โอเค ด้วงผมไม่ตายนะ แล้วยุงผมได้สวนคืนบ้างนะครับ ราชาทะเลลึกเขาแตกนะฮะ แล้วก็ลูกเตะราชันมา ปิดฉากไปได้นะครับผม โอเค โอ้โห อาทิตย์นี้คือแบบ แต่ละคนมีแต่คนโหดๆนะฮะ คือโคตรตื่นเต้นเลยนะครับ อาทิตย์นี้เอาตรง รวมมาไม่รู้กี่เซิร์ฟนะครับ หลายเซิร์ฟมาก 4-5 เซิร์ฟ แล้วคือแต่ละคนก็มีแต่คนโหดๆเลยอะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเข้ารอบไหนได้นะครับเนี่ย โอเค เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายผมได้เจอกับคุณบาบังตำวันนะฮะ ผมต้องชนะสิครับ เชื่อมั่นในทีมตัวเองนะ กดเชียร์ไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวมารอดูรอบ 16 ทีมเลยนะครับ มาแล้วครับรอบ16ทีมจะเริ่มขึ้นแล้วนะ โอ้โหโบลอสเขาไปยืนตรงกับโบลอสผมอีกโบลอสเขาได้เปิดก่อนอีกนะ อะไรครับเนี่ยเริ่มมา turn แรกจะเป็นโบลอสเขาได้เปิดก่อนนะครับลูกเตะราชันมา damage อยู่ที่6ล้านนะครับโบลอสผมแตกนะแล้วยุงผมได้สวนคืนบ้างนะครับเกโลกิโลเขาตายไปเหมือนกันนะครับกับด้วงนะ โอ้โหโบลอสผมไม่เตะเลยอะราชาทะเลลึกผมก็ติด stun อีก แล้วยุงเขาก็ปาดเกโลผมมาแตกนะฮะ แล้วฟินิกแมนหงลูกไฟล้วงแถวหลังไปฮะ2,800,000ราชาน่านฟ้าเขาตายนะครับ แล้วก็หมัดฮุกอชูล่าผมนะฮะหิวเลือดขึ้นมา โอ้โห มาเข้าสู่ turn ที่2นะครับลูกเตะราชันมา โกเฮตสึผมรอดไหมเนี่ยไม่รอดนะฮะโอเคยุงผมได้สวนคืนนะครับจู่โจมพริบตาไป4,400,000นะ แล้วก็ถึง turn ยุงเขาได้ ulti มานะฮะจู่โจมพริบตาใส่ฟินิกแมนผมตายไป1ชีวิตนะฮะแล้วก็ฟินิกแมนลุกขึ้นมาหงลูกไฟล้วงไปฮะ damage อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ3,300,000ยุงไล่โจมตีไปอีกโอเค เหลือแค่ยุงตัวเดียวละถึงยุงเขาได้ ulti ก็ได้ ulti ใส่ฟินิกแมนนะโอเคไม่ได้ ulti นะครับแตกนะ โอ้โห ขนาดรอบยังไม่ลึกเท่าไหร่ก็ยังเจอโหดขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูฮะรอบ8เจอกับใครเอ่ย โคตรตื่นเต้นเลยนะครับอาทิตย์นี้ของการรวมเซิร์ฟ ในรอบ8ทีมที่ผ่านเข้ารอบฝั่งปีศาจมานะครับก็จะมีคุณพอสนะฮะคุณฝันร้ายเขาวงกตคุณดีเร็กวอเตอร์คุณสกายครับนะฮะฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาจะมีผมนะครับส่วนฝั่งขวาจะเป็นผมนะฮะแล้วก็คุณน้องต้นนุ่นคุณบอจูแล้วก็คุณฟองเบียร์นะครับส่วนผมได้เจอกับคุณน้องต้นนุ่นนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปรอดูตอนเกมเริ่มเลยนะ มาครับทุกคนเกมใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นยุงผมได้เปิดก่อนนะครับ จู่โจมพริบตามาฮะ damage อยู่ที่2,700,000นะครับราชาทะเลลึกเขาก็ยังไม่ตายนะฮะแล้วก็ต่อด้วยหมัดโกเฮตสึนะครับ6,400,000นะราชาน่านฟ้าเขาตายนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกเตะราชันจากโบลอสของผมนะฮะ ulti ใส่ฟินิกแมนฟรีๆไปครับ8ล้านนะฮะ แล้วก็ถึง turn ราชาทะเลลึกเขาสวนคืนมาบ้างนะฮะ damage อยู่ที่1,790,000นะครับแล้วฟินิกแมนเขาก็ลุกขึ้นมา ulti นะฮะล้วงแถวหลังไปครับ จับตาดู damage นะฮะ11ล้านนะครับโอ้โห แล้วก็ตามด้วยยุงของเขานะฮะจู่โจมพริบตามา2,900,000นะครับด้วงผมก็ยังยืนอยู่นะ ยุงไล่โจมตีมา ฟินิกแมนผมลุกขึ้นมานะครับไม่มีลูกไฟตีธรรมดาไป ด้วงไม่มีลูกไฟก็ตีธรรมดามานะฮะโอเคเข้าสู่ turn ที่2นะครับ จู่โจมพริบตาไป ตายไหมเนี่ยราชาไทยลึกเขา2,900,000ก็ยังไม่ตายนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึมานะฮะ2,100,000ยุงไล่โจมตีไป โบลอสลูกเตะราชันไปอีกฮะ จังหวะนี้ damage ที่เท่าไหร่ฮะ5,700,000กิโลเขาตายนะครับแล้วก็รวมหมัดไทยลึกเขาสวนขึ้นมาบ้างนะฮะ3,300,000นะครับแล้วก็ยุงไล่โจมตีโอ้โหยุงผมแตกแล้วนะฮะ ฟินิกแมนเขาก็ลุกขึ้นมา ulti อีกนะครับ หงลูกไฟมา damage อยู่ที่7 ล้านนะครับโอ้โหโคตรแรงเลยฮะ แล้วก็จู่โจมพริบตามาครับด้วงผมแตกอีกไหมเนี่ย4,300,000เรียบร้อยครับด้วงผมก็แตกนะฮะฟินิกแมนไม่มีลูกไฟก็ตีธรรมดาไปอีก สวยแล้วครับ หยาบแล้วฮะงานนี้ ด้วงกับยุงผมแตกนะ ดูทรงละ ยากนะฮะ แล้วก็รวมหมัดทะเลลึกเข้ามานะฮะ1,500,000ยุงไล่โจมตีไปอีกโอ้โหฟินิกแมนเขาก็ลุกขึ้นมา ulti คือไม่มีตัวล้วงราชาทะเลลึกเขาแล้วนะครับเหลือแต่โบลอสก็เตะฟรีใส่ฟินิกแมนอีก แตกนะฮะจังหวะนี้เรียบร้อยครับยุงไล่โจมตีมา โอเคครับ แพ้นะฮะในรอบ8ทีม อะไรครับเนี่ย โอเคผู้ชมไม่เป็นไรนะฮะ ในรอบ8ทีมในรอบ4ทีมจะเป็นคุณน้องต้นนุ่นนะฮะเจอกับคุณฟองเบียร์นะแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นคุณพอสเจอกับคุณสกายครับนะฮะ แต่ละคนมีแต่คนโหดทั้งนั้นเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าใครจะได้แชมป์ฝั่งปีศาจอาทิตย์นี้ไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะฮะศึกดวลอาทิตย์นี้ ฝั่งปีศาจจะเป็นคุณพอสนะครับที่ได้แชมป์ไป เดี๋ยวไปดูรอบชิงนะฮะ ว่าเขาสู้กันยังไงนะครับ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโกลิบาสคุณพอสได้เปิดก่อนนะครับ ลมหายใจกรดพ่นพิษมา damage ที่1 ล้านนะฮะแล้วยุงก็ไล่โจมตีไปอีก แล้วก็ตามด้วยราชาน่านฟ้า ulti ไปนะครับ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปอีกโอ้โหยุงคุณน้องต้นนุ่นตายนะครับ แล้วก็ถึง turn ราชาทะเลลึกคุณน้องต้นนุ่นบ้างนะฮะ damage ไปที่3,400,000ราชาน่านฟ้าครับคุณพอสตายนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้าย ulti มานะฮะ1 ล้าน ยุงไล่โจมตีไปอีก วัคซีนแมนไม่มีลูกไฟนะฮะตีธรรมดาไป แล้วก็ถึง turn ฟินิกแมนคุณน้องต้นนุ่นบ้างนะฮะ หงลูกไฟมาจังหวะนี้ damage อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ5,700,000นะครับ เหมือนว่า เลือดยังไม่ได้เสียเยอะนะครับก็เลยยังไม่แรงนะ ยุงไล่โจมตีอีกราชาไทยลึกคุณน้องต้นนุ่นตายนะฮะ คุณพอสเนี่ยตัว damage หลักๆก็จะมียุงนะครับยุง5ดาวม่วงนะไล่โจมตีรัวๆเลยครับโคตรแรงเลยอะ โกลิบัสพ่นพิษมายุงไล่โจมตีอีก2,700,000โอ้โหไล่โจมตีโคตรแรงนะฮะเรียบร้อยครับ ก็คุณพอสก็ได้แชมป์ปีศาจไปได้ในอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งฮีโร่กันนะครับว่าใครได้แชมป์นะ ฝั่งฮีโร่จะเป็นคุณท็อปโซนนะฮะที่ได้แชมป์คุณท็อปโซนเจอกับคุณเมียดายังเล่นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นหน้ากากหวานของคุณท็อปโซนได้เปิดก่อนนะฮะ บทเพลงบันดาลใจมา ตบหน้าเข้าไปฮะปับปับ2ครั้งฮะกาโร่คุณเมียดายังเล่นสวนคืนมาฮะแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลของคุณท็อปโซนมานะครับ damage อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ18 ล้านหรือเปล่าครับ โอ้โห แรงมากนะฮะ แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้ามานะครับ damage ที่4,600,000นะแล้วก็ตามด้วยแฟตทะลวงอีกครับ ฝั่งคุณเมียด่ายังเล่นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตายไปถึง3ตัวแล้วนะฮะ โอ้โหฝั่งฮีโร่โคตรโหดเลยฮะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนคุณเมียด่ายังเล่นสวนคืนมาบ้างนะครับ แถวหน้ายังไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยจีนอนฮะระเบิดปืนจักรกลมาฮะ ตูม damage อยู่ที่10 ล้านนะครับแต่ว่าคุณท็อปโซนยังไม่ตายสักตัวเลยนะ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็โดน force shield ตายนะครับเข้าสู่ turn ที่2นะ บทเพลงบันดาลใจมาอีกฮะ ตบหน้าไปให้ป้าบป้าบป้าบ แล้วก็เป็นหน้ากากหวานนะครับที่ปิดเกมไปได้นะ โอ้โห แต่ละฝั่งนะครับมีแต่คนโหดเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแชมป์ฝั่งฮีโร่แล้วก็แชมป์ฝั่งปีศาจนะครับคุณผู้ชม ส่วนทีมผมเนี่ยเละนะฮะไม่ต้องสืบ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ